Kid Diary สนับสนุนโดยสิ่งดีๆเต็มกล่องโฟร์โมสโอเมก้าประโยชน์เต็มๆพร้อมสวัสดีโลกกว้าง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ได้เวลาของรายการ Kid Diary Story ของเด็กช่างคิดแล้วนะครับ
อืม วันนี้อากาศดีจังเลยค่ะพี่โอเมก้า
อืม อากาศดีจริง ๆ ด้วย งั้นวันนี้การบันทึกประสบการณ์ของพวกเราต้องเยี่ยมไปเลย
ก่อนที่จะไปบันทึกประสบการณ์สนุกๆ อากาศดีๆแบบนี้เรามาเตรียมความพร้อมและเติมพลังให้กับร่างกายกันก่อนนะครับ
หมดแล้วค่ะ
หมดแล้วครับ
ที่ที่เรามาบันทึกความสนุกในวันนี้เกี่ยวข้องกับประโยชน์เต็มๆที่น้องๆเพิ่งดื่มหมดกล่องไปเมื่อกี้แล้วครับ
กลางทุ่งหญ้าและหุบเขาแบบนี้เนี่ยนะครับ
วันนี้พี่โอเมก้าพาน้องแน่นและน้องนัชชามายังฟาร์มโคนม ซี เอฟ ซี Farm จังหวัดราชบุรีครับเพื่อมาเรียนรู้ประสบการณ์การทำฟาร์มโคนมกว่าจะมาเป็นน้ำนมคุณภาพที่มีประโยชน์ดีๆเต็มกล่องขนาดนี้มันมีที่มายังไง
ก็เรียกว่าได้ประสบการณ์สดๆจากฟาร์มเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องแล้วครับวันนี้น้องจะได้เรียนรู้กระบวนการขั้นตอนการผลิตน้ำนมดิบ
น้ำนมดิบคืออะไรคะ
น้ำนมดิบนั้นนะครับก็คือวัตถุดิบหลักเพื่อการแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์นมหลายชนิดรวมไปถึงนม ยู เอช ที ที่น้องๆเพิ่งดื่มไปนี่นะครับและคุณภาพน้ำนมดิบก็มีผลโดยตรงต่อการตรวจสอบคุณภาพน้ำนมดิบเป็นการตรวจสอบคุณภาพเพื่อการรับซื้อและกำหนดราคารับซื้อน้ำนมดิบของเกษตรกรยังไงล่ะครับ
วันนี้พี่โอเมก้าจะพาพวกเราทัวร์ทั่วฟาร์มเลยใช่ไหมครับ
No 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 วันนี้พี่โอเมก้ามีคาวบอยและ cowgirl ตัวน้อยที่จะพาน้องๆทัวร์ ซี เอฟ ซี Farm ครับแต่ตอนนี้พวกเขารอน้องนัชชาและน้องแน่นอยู่ในฟาร์มแล้วล่ะครับ
อืม
ซี เอฟ ซี Farm มีพื้นที่ประมาณ สี่หมื่น ไร่ครับน้องๆ โดยเป็นส่วนของฟาร์มโคนมประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ไร่ ตั้งอยู่ที่อำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรี มีเทคโนโลยีการทำฟาร์มโคนมที่ทันสมัยจากประเทศเนเธอร์แลนด์เชียวนะ กระบวนการผลิตน้ำนมดิบเป็นส่วนที่สำคัญมากๆที่ส่งผลต่อคุณภาพของนมครับการผลิตนมอย่างมีประสิทธิภาพได้นมที่บริสุทธิ์คุณภาพสูงจะเป็นยังไงวันนี้เราจะมาสนุกไปด้วยกันตั้งแต่ขั้นตอนการให้อาหารโคนมองค์ประกอบที่ดีของฟาร์มนมรวมไปถึงการรีดนมจนถึงขั้นตอนการเก็บและขนส่งเลยล่ะครับ สี่ขั้นตอนที่ส่งผลต่อคุณภาพของนม หนึ่ง การให้อาหารโคนม สอง องค์ประกอบที่ดีของฟาร์มนม สาม การรีดนม สี่ การเก็บและขนส่ง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเราสองคนต้องขอรบกวนคาวบอยและ cowgirl มาเป็นทัวร์ทั่วฟาร์ม ซี เอฟ ซี ให้พวกเราหน่อยนะครับ
ด้วยความยินดีค่ะ
ด้วยความยินดีเลยครับ
อืม
ว่าแต่กำลังทำอะไรอยู่คะ
อ๋อโคนมเขาให้นมที่เป็นประโยชน์แก่พวกเรา เราก็ต้องให้สิ่งที่มีประโยชน์แก่พวกเขาบ้างนะครับ
นั่นก็คือหญ้านั่นเองค่ะ มาป้อนหญ้าด้วยกันสิ
อืม มา อย่าจับตรงแหลมๆนะ จับตรงประมาณนี้
อ้าวเด็กๆว่าไงครับวันนี้มาทำอะไรอยู่ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ว่าไงครับ กำลังทำอะไรกันอยู่ครับ
อ๋อให้หญ้ากับโคนมครับ
และนี่คือคุณลุงสวัสดิ์ที่จะมาพาเราทัวร์ค่ะ
สวัสดีครับน้องๆสวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีค่ะ
คุณลุงครับ เจ้าโคนมเนี่ย นอกจากเขาจะกินหญ้าแล้วเนี่ย เขายังกินเมนูพิเศษอะไรอีกไหมครับ
แน่นอนครับเราต้องมีเมนูพิเศษเพื่อให้เกิดสารอาหารมีคุณค่าทางโภชนาการเป็นพิเศษสำหรับพวกน้องๆในการดื่มนมสำหรับบริษัทโฟร์โมสเรา
ครับ คืออะไรเหรอครับ
ก็เป็นสูตรพิเศษมาจากประเทศเนเธอร์แลนด์เป็นสูตรอาหารที่คนเนเธอร์แลนด์เขาใช้เลี้ยงวัวในประเทศเขาโดยเฉพาะเราก็เอามาใช้กับฟาร์มที่ส่งนมให้กับทางบริษัทเรา
คืออะไรเหรอครับ
ก็จะมีหลากหลายเรามาดูกันใกล้ๆนะฮะมันจะมีทั้งเขาเรียกเป็นธัญพืชนะครับมีทั้งเม็ดข้าวโพดนะฮะมีถั่วเหลืองนะครับ
ครับ
มีข้าวโพดนะฮะมีเปลือกข้าวโพดมีอะไรหลายๆอย่างรวมกันเป็นสูตรเฉพาะแต่สูตรพวกนี้ เป็นสูตรพิเศษที่เรา เตรียมไว้สำหรับวัว ของพวกเราโดยเฉพาะ นะครับเดี๋ยวเราตามไปดูว่ามันเห็นไหมมันชอบกินกินแล้วเนี่ยมันจะได้นมที่มีคุณภาพทางโภชนาการสูงสำหรับให้เด็กกินและแข็งแรง
นอกจากนี้ยังมีฟางข้าวด้วยใช่ไหมคะ
โอ้หนูเข้าใจผิดแล้วฟางข้าวเนี่ยมันไม่มีคุณค่าทางอาหารถ้าวัวกินเข้าไปก็แค่อิ่มแต่ไม่สามารถจะสร้างนมที่มีคุณค่าทางโภชนาการให้เราได้เพราะนั้นเราจะไม่ใช้เราจะใช้แต่ของที่มีคุณค่าเพื่อให้วัวเนี่ยกินเข้าไปและสร้างนมที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูงๆให้เราเท่านั้น
แล้วพี่แน่นกับน้องนัชชารู้ไหมครับว่าทำไมโคนมพวกนี้ต้องมีหมายเลขติดอยู่ที่ติ่งหูด้วย
อืม ไม่รู้เหมือนกัน
ไอ้เบอร์วัวทุกตัวที่เกิดขึ้นมาเราต้องมีการทำทะเบียนประวัตินะเราจะรู้ว่าเขาเกิดเมื่อไหร่พ่อแม่เขาเป็นใครและที่สำคัญเราจะได้รู้ว่าเขามีปริมาณนมต่อตัวต่อวันเท่าไหร่เราจะได้จัดอาหารให้พอเพียงกับที่เขาสามารถผลิตนมได้ไงครับ
อ๋อ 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 ก็คือเรียกว่าเป็นประวัติแล้วก็ข้อมูลของแต่ละตัวเลยใช่ไหมคะ
เป็นแต่ละตัวเลยจะบันทึกไว้ค่าตัวไหนให้ลูกดีให้ผลผลิตดีเนี่ยเราก็จะบันทึกไว้แล้วก็จะหาพ่อแพร่พันธุ์ที่ผสมดีๆมาให้เขาเพื่อให้ลูกเขาเนี่ยมีเผ่าพันธุ์ที่ให้ผลผลิตสูงตามเขาออกไปไงครับ
อ๋อครับ
เราจะได้รู้ครับ เด็กๆครับ
ครับ
ที่เรายืนอยู่ตรงนี้เป็นโรงเรือนสำหรับเลี้ยงโคสำหรับแม่โคที่ให้น้ำนมนะครับ
ครับ
ซึ่งหลังจากที่เขากินอาหารเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะพาเขาไปรีดนมซึ่งวันนี้ทุกคนจะมีโอกาสได้เข้าไปสัมผัสตอนขณะรีดนมนะครับ
โอ้
ดีไหมคะ
ดีครับ
แล้วเดี๋ยวต่อไปจากโรงรีดนมเนี่ยเราก็จะพากันไปดูฝูงโคต่างๆให้ทั่วฟาร์มเลยวันนี้นะครับ
เย้
คุณลุงสวัสดิ์คะ ทำไมต้องเลี้ยงวัวเป็นคอกด้วยคะ ไม่เลี้ยงรวมกันเลยเหรอคะ
คือการเลี้ยงวัวฝูงใหญ่เนี่ยเราจะแบ่งวัวออกเป็นประเภทประเภทตามผลผลิตน้ำนมเวลาเราให้อาหารเนี่ยเราจะได้รู้ว่าเข้าฝูงเนี้ยเป็นฝูงให้นมเยอะยี่สิบกว่ากิโลสามสิบกิโลขึ้นไปต้องให้อาหารเยอะๆฝูงไหนให้นมเริ่มให้นมลดลงเราก็จะได้ให้อาหารเขาเท่ากับที่เราเขาจะให้ผลผลิตกับเราไงครับจะได้เป็นการประหยัดต้นทุนในการเลี้ยง
แล้วรู้ไหมครับว่าโคพันธุ์ไหนเป็นโคพันธุ์ลักษณะดี
อ่ามาดูกัน
ฮะ
นะครับวัวนมที่ดีเห็นไหม อย่างแรกสุดก็คือเขาจะต้องเหมือนเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับ แล้วก็ช่องท้องเขาจะลึกหมายถึงจากหลังถึงช่องท้องเขาจะลึกๆแล้วตัวเขาจะยาวๆแปลว่าอะไรรู้ไหมแปลว่า เขาจะมีกระเพาะใหญ่กินอาหารได้เยอะๆจะเหลือไปสร้างนมได้เยอะนะแล้วช่องท้องลึกๆเนี่ยเขาหายใจทีนึงเนี่ยเขาเอาอากาศเนี่ยเข้าไปสำหรับไปเผาผลาญอาหารเพื่อไปผลิตนมให้พวกเราได้เยอะๆไงครับเสร็จแล้วที่สำคัญเราต้องไปดูที่เต้านมใช่ไหมเต้านมต้องใหญ่ๆใช่ไหม เพราะว่าเต้านมใหญ่ก็คือมีนมเยอะเราเราก็จะสามารถรีดน้ำนมจากเขาได้เยอะนะครับและที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเขาจะต้องถูกเลี้ยงดูอย่างดี มีความสุขอยู่ในโรงเรือนที่สะอาดใช่ไหมโปร่งถ่ายเทอากาศดีเขาก็จะมีความสุขใช่ไหมวัวพันธุ์ดีแล้วจะต้องอยู่อย่างมีความสุขได้อาหารดีเขาถึงจะให้ผลผลิตที่ดีกับเราไงครับเราก็จะได้สารอาหารที่สมบูรณ์จากเขา
ใช่ครับ
คุณลุงครับ โคนมพันธุ์นี้นี่พันธุ์อะไรเหรอครับ แล้วเขามีลักษณะไงเหรอครับ
ในบ้านเราเนี่ยเราเลี้ยงวัวเนี่ยมันมีสีสองสีเห็นไหมขาวดำเขาเลยนิยมเรียกชื่อว่าพันธุ์ขาวดำแต่ชื่อที่เป็นภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าพันธุ์โฮลสไตน์ฟรีเชียนนะครับเป็นพันธุ์ที่ นิยมเลี้ยงมากที่สุดในโลกเพราะเขาให้ผลผลิตสูง นะครับป้าพวกเราไปดูที่อื่นต่อครับ
ครับ